สวัสดีครับท่านผู้ชม สถานีถ่อยเถื่อน กากสถุล Savage Station ด่วนพูดแล้ว สวธานี รับเคยสนิทสนมตำรวจหญิง ยันไม่เคยใช้ตำแหน่งช่วยเหลือ พร้อมให้ตรวจสอบจริยธรรม นายธานีอ่อนละเอียด สมาชิกวุฒิสภาได้ออกเอกสารชี้แจงกรณีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือหญิงสาวเข้ารับราชการตำรวจว่าได้ประกอบอาชีพทนายความตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สถานะยังโสดได้หย่าร้างมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว กรณีที่ปรากฏเป็นข่าวมีการทำร้ายร่างกายกันของผู้หญิงสองคนมีการดำเนินคดีกันที่ศาลจังหวัดราชบุรีข่าวดังกล่าวเป็นข้อพิพาทของบุคคลสองคนตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเป็นใจต่อการกระทำดังกล่าวตนเคยรู้จักจริงและเคยสนิทสนมกับตำรวจหญิงตามที่เป็นข่าวจริงแต่ได้ขาดการติดต่อกันมานานแล้วเพิ่งทราบจากสื่อนี้แหละครับว่าปัจจุบันตำรวจหญิงคบหากับชายที่ปรากฏในข่าวดังนั้นการเสนอข่าวใดๆสื่อควรจะคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของสตรีและควรคำนึงถึงเส้นแบ่งไม่เข้าไปก้าวเรื่องส่วนตัวของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุผลที่เกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนต่างๆและคำกล่าวอ้างที่หาตนใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบก่อให้เกิดความเสียหายต่อหลายสถาบันหลายองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสถาบันวุฒิสมาชิกคงต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบจริยธรรมของวุฒิสภาและคณะกรรมการปปช.ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ตนพร้อมแสดงข้อเท็จจริงต่อกระบวนการตรวจสอบหากคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมของทั้งสองหน่วยงานมีมติประการใดพร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยนั้นสื่อมวลชนต่างๆคงจะทราบถึงข้อเท็จจริงและผลการวินิจฉัยและกระบวนการสอบสวนเช่นนี้ระยะเวลาไม่นานนายธานีระบุว่าไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบตามข้อกล่าวหาหน่วยงานดังกล่าวล้วนแต่มีระบบระเบียบข้อบังคับในการแต่งตั้งและก็โยกย้ายสื่อมักจะเสนอข่าวในทางเสียหายเกี่ยวกับคดีบอสอยู่วิทยาขอเรียนย้ำอีกครั้งว่าเรื่องคดีบอสอยู่วิทยาเป็นเรื่องการร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการสมัยสนช.เรื่องร้องเรียนครบตามองค์ประกอบของการร้องเรียนคณะกรรมาธิการก็ต้องรับเรื่องไว้พิจารณาดำเนินการสอบหาข้อเท็จจริงและสรุปเรื่องราวเพื่อส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่เมื่อส่งไปแล้วปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแล้วแจ้งว่าไม่มีผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งย่อมเป็นที่ยุติขอเน้นย้ำว่าหลังจากนั้นคณะกรรมาธิการไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องแต่อย่างใดขอความกรุณาสื่อมวลชนไม่ควรเสนอข่าวในทำนองที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคณะกรรมาธิการหรือตัวกระผมท้ายนี้หากมีความคืบหน้าประการใดจะแถลงต่อสื่อมวลชนต่อไปตนให้ทีมงานติดตามโพสต์ทุกโพสต์เพจทุกเพจสื่อทุกสื่อเพื่อดำเนินการไปตามความเหมาะสมต่อไป สถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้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 ง กลิ้ง สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ